สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งครับตลาด ตลาดถนนคนเดินนะครับหน้าโรงหนังสมเด็จครับ เพิ่นสิมีทุกวันศุกร์ครับตลาด ถนนคนเดิน ทุกวันศุกร์ตอนบ่ายๆนะครับไปหาค่ำๆพุ่นล่ะครับ ตลาดนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับตลาด วันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบนะครับของทุกเดือนนะครับของแต่ละเดือนนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันครับ สำหรับตลาด วันศุกร์นี้ก็สิเน้นไปทางอาหารนะครับอาหารหลาย อาหารนี่หลายดีครับเพิ่นมาขายทางไกลเลยครับมาจาก กาฬสินธุ์ก็มีมาจากย่างตลาดมาจากน้ำมะเขือมาจากน้ำมนต์จังซี่นะครับมีมีเบิดแถวๆนี้เขาเจ้าสิมาขายนี่เบิดครับ มาถามข้าวถามข้าวเจ้าก็ว่าขายดีครับมื้อนี้ขายดีคนก็หลายครับ นี่บรรยากาศพี่น้องอันนี้กำลังสิเริ่มเริ่มไทย กำลังสิเริ่มเปิดขายแล้ว สินค้าส่วนมากก็สิเน้นไปทั้งอาหารการกินแหละครับอันนี้น้องเกตครับน้องเกต เพิ่นมาซื้ออันอิหยังล่ะ เพิ่นมาซื้ออาหาร ตลาดนาโรงหนังครับขอเชิญพี่น้องมาได้ครับทุกวันทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์นะครับมาได้นะครับที่ตลาดนัดโรงหนังสมเด็จนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันกับตลาด วันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบนะครับขอเชิญมาได้ครับ อันนี้เพิ่งมาไกลเลยครับ แม่ค้าคนนี้ก็มาไกลอยู่นะครับ มันยักมันยังตลาดหรือว่าอากาฬสินธุ์ก็จะบ่ได้แล้วคนนี้ ได้สัมภาษณ์เพิ่นอยู่ พี่น้องอยากรู้จักก็เบิ่งในไลฟ์สดผมเด้อในไลฟ์สด สัมภาษณ์ แม่ค้าพ่อค้านี่แหละครับ แต่สิพาเบิ่งรอบนอกครับอันนี้รอบนอก
หัวใจยังห่วงเวลารับรวง
คนก็กำลังทยอยเข้ามานะครับคนก็ได้
จะขอของโสดโดดเดี่ยวเอกา น้ำตาไอ้ทิศ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งรถรถอาจารย์วรจักรสักหน่อยครับเพิ่นขายหยัง เพิ่นมาขายได้สามมื้อแล้วครับของอาจารย์วรจักรนี่ เพราะว่าบ้านเพิ่นปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ขายเพาะต้นไม้ขายเพิ่นก็เอาต้นไม้มาขายครับมื้อนี้ก็ได้ต้นมะม่วงนี่ครับ ต้นมะม่วงพันธุ์นี่ครับนี่เบิ่งวิวด้านบนครับ เดี๋ยวลงไปก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ
จนจน จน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 
ตลาดนัดวันศุกร์ ขอเชิญพี่น้องมาได้นะครับบ้านไกลบ้านไกลครับวันศุกร์ครับตลาดเน้นอาหารการกินครับตลาดวันศุกร์ครับเน้นอาหารการกินเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับอาจารย์บริจาคครับนี่อาจารย์บริจาคเพิ่นมาขายหมากไม้ครับ ขายต้นไม้ไหมครับขายต้นไม้นี่ครับต้นไม้เขียวเสวยยังล่ะครับ มีหลายพันธุ์อยู่ครับ ที่เพิ่นเอามานี่เป็นดอกแล้วก็มีครับเป็นดอกแล้วก็มีเด้อสนใจมาซื้อแล้วเพิ่นได้ครับ คนกำลังจะลังเข้ามาครับพวก วัยรุ่น กำลังจะลังเข้ามาซื้อของ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ